คลนะบางทีเราไม่รู้หรอกว่าที่สถานที่อันเป็นมงคล อยู่อย่างไร อย่างวัดวาศาสนาอย่างเงี้ย เป็นที่เรารู้สึกว่าเรามีความสบายใจ สถานที่ที่ไม่มีอะไรที่จะทำให้ขัดแย้งต่อหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า ไม่มีอะไรไม่มีพิธีรีกรรมอะไรไม่ได้มา ทำอะไรมีแต่มาให้เข้าใจธรรมะมาสวดมนต์ภาวนารักษาศีล เป็นการทำความดีเป็นการที่จะ สะเดาะเคราะห์แก้กรรมตัดกรรมตัดเวรที่ถูกต้องในทางพุทธศาสนา อันนี้คือตัด รักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานี่คือการตัดกรรมตัดเวรสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ถูกต้องดีที่สุดในทางพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่จะไปตัดกรรมตัดเวรใน ศีลสมาธิปัญญาทำทานศีลภาวนา จะไปทำพิธีมันก็เป็นพิธีเฉยๆ แต่มันไม่ได้ไปตัด กิเลสตัดจิตตัดใจตัดพฤติกรรม บางคนไปทำพิธีกรรมอะไรต่างๆกลับไปก็เหมือนเดิม พฤติกรรมก็คือเก่าเคยเฮ็ดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พฤติกรรมก็คือเก่าจริงๆนะ ว่านั่นมันว่าไปทำพิธีกรรมแล้วว่ามันสิแล้วมันบ่แล้วมันที่สำคัญก็คือพฤติกรรม พิธีกรรมมันเป็นเพียง ที่จะ เป็นให้เราได้ เข้ามา สู่การประพฤติปฏิบัติ นะยิ่งคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าเราดูดีๆไม่มีพิธีกรรมอะไรมาก นะสมัยก่อนพระพุทธเจ้าบวชให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่มีดอก ท่านนี่มีแต่บอกว่ามาเถิดภิกษุเธอเรื่องมาเป็นภิกษุเถิด ตรงมาพุทธพรหมจรรย์ให้ถึงที่สุดแค่นี้ก็บวชละ บ่ต้องไปหาอุปสรรคอย่างคือจังซี่คือซุมื้อนี้นะมันเป็น มาพอพระพุทธเจ้ามามันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ พิธีกรรมก็ยิ่งมากขึ้นไป พอพิธีกรรมมากบางทีมันก็ลืมเนื้อแท้นะลืมเนื้อแท้ของคำสอน แต่พิธีกรรมมันเป็นการที่จะดึงเข้ามาสู่ศีลธรรม แต่บ่ให้ติดพิธีกรรมนะแต่คนส่วนมากมันติดเนี่ยบัดพิธีกรรมจุดธูปบ่จุดธูปก็บ่ได้บ่ไต่เทียนก็บ่ได้ขันหาอยู่ไสเอาทำไมแม่ขันหาว่า ยังไปหาขันหาอยู่หาลังเทื่อพระสิขึ้นเทศน์แล้วหาลังบานไม่ออกเพราะท่านได้เก็บดอกไม้ อาตมาหาลังเทื่อก็ว่าบ่ต้องไปดอกนี่นะขันหาเนี่ยนะมือหานิ้วนี่ล่ะมาซั่นล่ะว่า ถ้านะคนบางทีมันไม่บางทีมันติดพิธีกรรม บ่ไต่เทียนก็บ่ได้กันบ่ไต่ธูปก็บ่ได้จังซี่นะ มันก็เลยทำให้ไม่รู้เนื้อแท้นะ มันเป็นการอะไรที่ จะต้องให้มีเข้าใจนะคนส่วนมากก็จะไม่เข้าใจถ้าไม่มี ครูบาอาจารย์บ่มีพระสงฆ์ที่ได้คอยชี้คอยแนะ ตัดกรรมอยู่ไสตัดเวรอยู่ไสต่อชะตาอยู่หม่องใดนี่เขามาต่อชะตา มารักษาศีลมาสวดมนต์ภาวนานี่แหละมาต่อชะตามาตัดกรรมตัดเวรมาให้ท่าน ดีที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดปลอดภัยที่สุดสบายใจที่สุด บ่ยุ่งบ่ยากหยังนั่งสมาธิเนี่ยคือตัดกรรมตัดเวรนี่ดีที่สุด เจริญกรรมฐานเจริญภาวนาเนี่ยนี่คือตัดกรรมตัดเวร พระพุทธเจ้าพระอรหันต์เพิ่นตัดกรรมตัดเวรเนี่ยก็ย้อนนี่แหละ ย้อน เจริญสติเจริญภาวนา พอรู้จัก ความจริงพอรู้จักอริยสัจพอรู้จัก อนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละมันยอดของการตัดกรรมตัดเวรมันจะบ่ไปมีเวรมีภัย จิตใจจะไม่อาฆาตพยาบาทไอ้ที่มันมีเวรมีภัยเพราะมีความโกรธความโลภความหลง มันก็เลยไปเฮ็ด ไปทำ ถ้าไม่มีความโกรธความโลภความหลงถ้ามีสติมีปัญญามีสมาธิ มันจะรู้เลยว่าโอ้เรามีอยู่หม้องนี้ ดวงจิตดวงใจ มันอยู่หม้องนี้ดวงชะตามันอยู่นี่อยู่ที่จิตที่ใจเฮานี่คิดบ่ดียามใดก็แสดงว่าเป็นดวงบ่ดีแล้ว เป็นกรรมบ่ดีแล้วพูดบ่ดียามใดก็เป็นดวงบ่ดีแล้ว เป็นกรรมบ่ดีแล้วทำบ่ดียามใดก็เป็นดวงบ่ดีเป็นกรรมบ่ดีแล้ว เฮาก็เปลี่ยนจังล่ะเปลี่ยนดวงจิตดวงใจ อยากให้ดวงดีเชาะเคราะห์ดีกรรมดีก็เปลี่ยนจากนี้เนี่ยบ่ได้เปลี่ยนอยู่ไส นะ ในสมัยพระพุทธเจ้าก็ยังถือศาสนาพราหมณ์ ถือการล้างบาป ไปอาบน้ำแม่น้ำคงคาจะล้างบาปอาบตอนเช้า ก็ล้างบาปตอนเช้าอาบตอนเย็นก็ล้างบาปตอนเย็น ตายแล้วจะได้ขึ้นสวรรค์เขาเชื่ออย่างนั้น ล้างบาปคือการอาบแม่น้ำคงคา หนาวปานใดยามหนาวหนาวก็สั่นงองอข้างกระไตขั้นผู้เฒ่าก็แฮงหนาวมันไปอาบน้ำว่ามันสิล้างบาปได้ ขันมันล้างบาปได้มันก็ต้องล้างบุญได้แม่นบ่ <laughs> มันก็สิเฮียนำกัน แต่เขาคิดว่าอะไรล้างแต่ว่าบาป มันไม่ได้เหมือนมันจะไปขึ้นสวรรค์ได้ยังไงนะพระพุทธเจ้า ต้อง ได้ ถ้าได้เจอคนไหนพอที่จะโปรดท่านก็จะบอกมาละมาอาบน้ำในธรรมวินัยนี้ คือการไม่ลักทรัพย์ไม่ฆ่าสัตว์ไม่พูดผิดในการพูด เทศดื่มสุราอะไรนี่คืออาบน้ำในธรรมวินัยบ่ต้องหนาวบ่หนาวบ่ต้องไปอาบย่ำมันหนาวบ่ต้องไปอาบ ถ้าอาบมันได้ขึ้นสวรรค์นี้ ไอ้ อาบเวลาเช้าขึ้นสวรรค์อาบเวลาเย็นอาจจะล้างบาปได้ เต่าหอยปูปลามันอยู่ในน้ำมันแห้งอาบสมุนมันจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ก่อนนอกมันบอกนะเป็นอย่างนั้นนะ คนที่มีปัญญาก็ฟังพระพุทธเจ้าก็รู้เรื่องก็เข้าใจ ก็หันมานับถือพุทธศาสนา อย่างนี้ แต่ขณะนี้ก็ยังอาบอยู่เหมือนเดิม <laughs> พวกถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูประเทศอินเดียก็จะมีการอาบน้ำก็ไปเอาท่าแม่น้ำโอ้ยคนหลายจากว่าเรื่องสีขี้ไพ่ถ้าเราไปประเทศอินเดียพวก แหล่งท่องเที่ยวก็จะ พวกนักท่องเที่ยวคนไทยก็ต้องไปตรงนี้แม่น้ำคงคาสังเวชนียสถานสี่ตำบล ประสูติ ตรัสรู้แสดงธรรมปรินิพพาน ก็จะไปดู เสียเงินเสียทองไปเป็นทัวร์10 วัน 30,000 40,000 คนไทยเข้าไป ที่จะไปดู บ้านเกิดของพุทธเจ้า นะแต่ความจริง คำสอนของพุทธเจ้า ไม่ได้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่เรา นะถ้าเราไป สังเวชนียสถานสี่ตำบลแล้วกลับมาทำชั่วมันก็ไม่พ้นตกนรกอยู่ดีๆ <laughs> เพราะมันจะเป็นไปทำให้เกิดสังเวชไม่ให้ประมาท เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้อยู่ตรงสถานที่ บุคคลอะไรมันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลัก แต่ก็ให้เข้าใจว่า มันเป็นอะไรที่เราจะต้องมีส่วน ประกอบ ที่จะทำให้จิตใจของเรา มีความเจริญตั้งมั่น เอตมาบอกว่าสถานที่ สัปปายะ บุคคลสัปปายะธรรมะสัปปายะ อาหารสัปปายะแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นมันเป็นทั้ง สะดวกสบายทั้งเป็นยา สถานที่นี้ก็เป็นยา ยาให้รู้สึกว่ามันเป็นยาทำให้ใจสบาย โรคภัยไข้เจ็บบางครั้งมันก็ค่อยผ่อนเพราะมันสถานที่มันสบายมันสัปปายะมันเกื้อกูลต่อจิตต่อใจ นั่นก็สถานที่เป็นยา บุคคลเป็นยา แล้วบุคคลสัปปายะก็คือมีกัลยาณมิตรที่ดี มีครูบาอาจารย์มีญาติธรรมที่เฮาเป็นกัลยาณมิตรต่างคนต่าง <coughs> มีสติมีปัญญา นะ มีสติมีปัญญารู้ว่าตนเอง มาอะไรทำอะไร เพื่ออะไร จะไม่ได้รังจะไม่ได้ว่า ใครเพราะเรามาเพื่ออะไรเพื่อจะทำให้ใจของเราเนี่ยเป็นผู้ที่ได้ บุญได้กุศลได้บารมีได้คุณธรรมสูงที่สุด ถ้าอาตมา พูดอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าญาติโยมเมียขาวพ่อขาวยังไม่เข้าใจก็คือว่าปึกพอสมควร นะกันยังขึ้นมาด่ามาว่ากันเดี๋ยวแสดงว่าปึกพอสมควร ขันแล้วก็สิจักสิจักใดละบาด อาตมาก็ไม่รู้จะว่ายังไง เมตตาอนุเคราะห์ให้เต็มที่ยังสิมาเว้ากันนักกันแหนกันอยู่ไม่ถือว่าใช้ไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าอาจารย์เทศเรื่องอะไร ยังไม่รู้ความหมาย ถือว่าต้องพัฒนา ต้องรู้ว่า เรามาเพื่ออะไรเพื่ออะไรอยู่เพื่ออะไรทำเพื่ออะไร อยู่เพื่อทำมาเพื่อทำความดีบารมีให้เราได้เข้าถึงความเป็นอริยะ นี่คือมาที่อาตมาบอกพร่ำสอน ให้เข้าใจ อย่าไปอันนั้นอันนี้อะไรต่างๆเรามีหลักถ้ายังไม่เข้าใจ แสดงว่าใช้ไม่ได้ จะว่าแรงก็ไม่แรง แต่ว่า ต้องพูดให้เขาให้ตื่น กิเลสบางเทื่อเบามวนไหลมันก็บ่มันบ่อยากออก ต้องเว้าหนักๆแหน่จักหน่อย นะแม่นบ่แม่สม แต่ว่าโอ้ยสาธุดีหลายน้อเอาไปมาลืม กันส่งหายแน่ก็ส่งตื่นบัดนี้ ส่งตื่นส่งมีสติดีขึ้น นะคู่ตีไม่เลี้ยวตีส่งหุกจักขึ้นเด้เด็กหน่อยนักเรียนสมัยตะกี้ มันเห็นบ่ดีอาตมาเนี่ยถือตีดุเพราะมันดื้อ ซุมื้อครูบ่ตีแล้วไม่เลี้ยว ตีกลับมาแทนที่พ่อแม่สิเอาเข้าข้างสมน้ำหน้ามึง ดื้อหลาย บ่มีพวกดอกพ่อแม่สิเข้าข้างกันครูบ่ตีสมัยตะ บ่มีว่าพ่อแม่สิเข้าข้างเฮาบ่มีเลยว่าแต่ว่าเฮาดื้อ มันเป็นอย่างนั้น นะ มันจะได้ดีก็เพราะไม้เรียวแต่ถ้าเราคิดเป็นนะสมัยก่อน เป็นอย่างนั้น แล้วให้เราได้เข้าใจว่าความ สถานที่ ระยะสถานที่เป็นยาบุคคลก็เป็นยา มีกัลยาณมิตรมีคนบอกมีคนขนาบมีคนคอยตักคอยเตือนนี่ถือว่าเรามีบุญพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนคนชี้ขุมทรัพย์ นะ คนโบราณบอกว่า นักปราชญ์ให้คอยหมอบคอยคลานอันธพาลดีให้คอยหนีให้หนีสิบโยชน์คนบอก คนชั่วมันดีกับเราเนี่ยมันสิมาตัวมาต้มเอาเฮา มาปะเลาะมาเฮ็ดให้เฮาตายใจ เพราะมันเป็นอย่างนั้นลักษณะคนพาลมันไม่ได้คิดดีกับเรามันไม่หวังดีกับเรา แต่นักปราชญ์บัณฑิตครูบาอาจารย์เนี่ยเพิ่นบ่ได้มาหวังสิมาหลอกมาต้มเฮามีแต่หวังอยากให้เฮาดี อยากให้เฮาได้ เข้าใจธรรมะอยากให้มี ความเป็นผู้ที่ได้ เข้าถึงความที่ยังไม่ถึงให้รู้แจ้งที่ยังไม่รู้แจ้งมันเป็นเนื้อหาสาระ ที่พระพุทธเจ้าบอก ที่ให้พวกเราจะต้องได้มา เอาไปใส่ใจให้มันได้ให้มันมี เอียงกับบ่ซมีธรรมอย่างว่าเนาะเข้าถึงธรรมแล้วมันสบายมันสิบ่ ตกต่ำชาตินี้ชาติหน้าก็บ่ตกต่ำนะ มีความสุขอันนี้คือบุคคลสัปปายะ นะ บุคคลสัปปายะเนี่ยสำคัญ นะอาหารสัปปายะ อาหารการอยู่การรับประทานของเราสบายพอที่จะได้เลี้ยงธาตุในการไม่ได้ยุ่งยากอะไร นะคือนี่คือพี่น้องที่ได้ อุปถัมภ์ถากดูแล นะพี่น้องบ้านเบ้าน้องเขียนใส่บาตร เราฉันง่ายไม่ต้องไปฉันอะไรยุ่งยากเรามีอะไรก็ฉันไป ลำพังเฉพาะร่างกายเราฉันรับประทานอาหาร มันไม่ตาย วันละครั้งนี้ก็ไม่ตาย พอดีมันรู้เราธาตุขันธ์ถ้ายิ่งเราประพฤติปฏิบัติเจริญสติเจริญภาวนา มันยิ่งไม่ต้องการอะไรมาก มันจะพอดีกับร่างกาย แล้วก็ ธรรมะสัปปายะอันสุดท้ายก็คือธรรม หลักธรรมคำสอนแนวทางปฏิบัติของเราที่มันสะดวกที่มันดีที่มันถูกเป็นยา เป็นยาใจนะ ธรรมะก็เป็นยา อาหารก็เป็นยาบุคคลก็เป็นยาสถานที่ก็เป็นยา คือมันตรงต่อการที่จะรู้ เข้าใจง่ายเข้าใจว่า เรามาปฏิบัติเนี่ยเพื่อมาชำระ มาลดมาละ บ่ได้มาละบ่ได้มาเอาได้มีแต่มาลดมาละ มาปฏิบัติธรรมเนี่ยมีแต่มาวางมาละ ต้องเข้าใจความหมายความโกรธความโลภความหลงเนี่ยมันเป็นทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เรายึดทำให้เราแบกทำให้เราหลงทำให้เราติด เข้าสิมีสติ มีสมาธิมีปัญญามาลดตรงนี้ ให้มันลดมันละ มาปล่อยมาวางนะยังปล่อยยังไม่เพื่อจะได้ ให้เรารู้ว่าเราได้เข้ามาสู่การประพฤติปฏิบัติมาบวช มาบวชใจ บวชศีลห้าศีลแปดนี่ก็บวชเดี๋ยวแม่มาอยู่วัดมันคือการบวช บวชเนกขัมมะบารมีถ้าจะบวชพระ อย่างอาตมาอย่างนาคแมนจะบวชพรุ่งนี้ในวันที่30นะจะบวช บ่ายโมง พระไปบวชลูกกุลบุตรก็จะบวชเขาจะอยู่ได้ นาน ก็ขึ้นอยู่กับเขาตามที่เขามีความพอใจ เนี่ยนะใครมาบวชแต่ต้องท่องนาคให้ขานนาคให้ได้อย่างเงี้ยมาอยู่ตรงนี้ สิ่งเสพติดบุหรี่ยาสูบจะต้องลดจะต้องละการบอกเลขบอกหวยซื้อเลขซื้อหวยก็ต้องทำไม่ได้อยู่ตรงนี้ พอมีกฎระเบียบ นะกฎระเบียบของพระสงฆ์ เรามาเพื่อจะมาละ สิ่งที่มันเป็นหยาบๆแล้วก่อน เพราะเราต้องการ ให้สิ่งที่ภายนอกที่มันหยาบๆแล้ว ออกไปแล้วการเข้าสู่การที่จะมาละไอ้สิ่งที่มันละเอียด กิเลสตัณหาโกรธโลภหลงทิฏฐิมานะ อุปทานเหล่าที่มันยิ่งละเอียดมันก็ต้องอาศัย กิจที่มันละเอียด การฝึกสติฝึกสมาธิฝึกปัญญา เหล่านี้เป็นต้นอันนั้นพวกเราจะต้อง เข้าใจ อันนั้นเราไม่มีอะไรเราทำ เพื่อสิ่งเหล่านี้ ทำสถานที่ให้พี่น้อง ญาติธรรมมาจากทิศทั้งสี่เมื่อโบดมาอยากให้โยมแม่มาอย่างนั้น มาแล้วอยู่เป็นสุขมาแล้วเรารู้ความหมายว่าเรามา เราทำทุกคนต่างมาทำบุญกุศลมาทำบารมีมีหน้าที่โยมรักโยมกับแม่บ้านมา อยู่7 วัน นะตั้งใจมายินดีต้อนรับโอ้โยมพ่อวอนพี่น้องมาโยมแม่ทองสุขโยมแม่บอกญาติโยมทุกคนที่มาอยู่ประจำ เพราะเราอยากมานะเพื่อที่จะให้จิตใจของเรามันพัฒนามันมีความรู้สึกที่มันเหมาะมันถูกจริตถูกธาตุกันนะ มองใดก็สร้างกันเนาะถูกธาตุถูกขันธ์เนาะอาหารด้วยกันถูกธาตุถูกขันธ์มันก็กินแล้วมันบ่มีโรค สิแข็งแรง ธรรมะสถานที่คือกันขันถูกธาตุถูกขันธ์มันก็ทำให้การได้เข้าไปปฏิบัติได้เรียนรู้ได้ ยินได้ฟังแล้วมันก็ถูกธาตุถูกขันธ์มันก็ทำให้ เฮาเข้าใจง่ายได้บรรลุธรรมได้นะ มันมีองค์ประกอบ ด้วยกันทั้งหมดไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ว่า มันไม่เกี่ยวกันแต่มันเกี่ยวกันมาก ไม่มันเกี่ยวกันเป็นลูกโซ่เลยล่ะ สถานที่บุคคลอาหาร ธรรมะสัปปายะ นาน แม้ไปอยู่คนเดียวก็ตามมันก็ต้องมีสถานที่มีอาหารมีบุคคลตนเองนะเป็นตัวเองนะธรรมะก็คือตนเอง ถ้าตนเองเข้าถึงเข้าใจธรรมะแล้วมันก็เป็นสัปปายะ แม้จะอยู่คนเดียวก็ตามแม้จะอยู่ ถ้ำอยู่ภูเขาก็ตามถ้าตนเองมีธรรมเป็นสัปปายะระลึกถึงธรรมพระองค์แล้วมันก็มีความสะดวกการปฏิบัติธรรมก็เข้าใจไม่มีทางหลงทางไม่มีผิดทาง รู้แล้วว่าพระพุทธเจ้าสอนอย่างไร ศีลสมาธิปัญญา อริยมรรคมีองค์แปดรู้แล้วว่าทางไปอย่างนี้พิจารณาว่าขันธ์ห้านี่ไม่เที่ยงเราก็พิจารณาลงไป ไม่มีครูบาอาจารย์ไม่มี เหล่าพระอริยเจ้าองค์ไหนไม่ได้พิจารณาขันธ์ห้า มีแต่เห็นขันธ์ห้าในเป็นทุกข์เป็นอนัตตาทั้งนั้นเห็นอนิจจังทั้งนั้น มันอยู่ตรงนี้ นะโยมไปให้พากันจับประเด็นได้ว่าเฮาเกิดมาเพื่อสิมาเบิ่งขันธ์ห้าให้มันเห็นความบ่เที่ยงเห็นมันทุกข์เห็นมามันสิต้องตาย แล้วเราจะไปโกรธไปเกลียดไปอาฆาตพยาบาทไปสนใจเรื่องอื่นดีกว่าส่ำนี้บ่ เขาต้องเห็นตรงนี้นะให้เห็นตรงนี้สร้างบุญบารมีอะไรต่างๆ ในวัดศาสนาก็เพื่อให้มันเป็นสถานที่รมณียสถานเกื้อกูลต่อ พี่น้องญาติธรรมที่มาจากทิศทั้งสี่ครูบาอาจารย์ได้เพิ่นได้มาแล้วก็ไม่ทำอะไรก็มีแต่อยากให้มาอยู่อย่างนี้ทำข้อวัดดูแลความสะอาด วัดกวดถูเพื่อให้เป็นหม่องอยู่หม่องเศร้าเฮาเป็นแต่อยู่ ต่อการปฏิบัติเท่านั้น ญาติโยมมาทำความดีปลูกต้นไม้อะไรก็เพื่อให้ความ เป็นที่สัปปายะ นะเพื่อ สถานที่เป็นสัปปายะแล้วก็จะได้เนาะเวลามาปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนามันก็ม่วนมันก็จิตใจสบาย เป็นอย่างนั้น ญาติโยมมากินมาทานลูกหลานเฮามาเพิ่นก็มีความเห็นวัดเฮาสะอาดเพิ่นก็น่าเลื่อมใส เพิ่นก็อยากมาเพิ่นมาทีนึงแล้วเพิ่นก็อยากมาอีก มาอย่างมาเพื่อจิตใจมันดีเพิ่นได้ยินได้ฟังธรรมสิ่งที่ยังไม่ได้ยินได้ฟังก็ได้ยิน แล้วก็จะนำไปใช้แม้จะอยู่ในฆราวาสก็ตาม ที่เราเขาได้มาจังหันพอได้ฟังธรรมแล้วก็จะสามารถที่จะนำไปปฏิบัติ อยู่กับครอบครัวได้มีศีลห้าอย่างเงี้ยรักษาศีลห้ายังไง นะให้ดีทำยังไงถึงจะทำได้ถ้ารักษาศีลห้าได้เชื่อว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน ใครมีศีลห้าทุกวันเนี่ยเชื่อว่าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน อยู่บ้านก็ได้บุญอยู่ไฮ่อยู่นาอยู่น้ำสวนก็ได้บุญ ขันรักษาศีลห้าได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน นะ ยิ่งเขามีสติทุกลมหายใจก็แห้งได้บุญทุกลมหายใจ นะใครเข้าใจอย่างนี้ก็สบายโยมพ่อโยมแม่บุญก็เป็นเรื่องไม่ยากสำหรับเรา คนอื่นเป็นเรื่องยากแค่เรารักษาศีลห้าก็ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืนนอนก็ได้บุญยืนเดินได้บุญมีบุญเบิด ยิ่งได้มาเจริญสติภาวนาก็ยิ่งเข้าใจไปอีกละเอียดไปอีก มีสติทุกลมหายใจพุทโธทุกลมหายใจก็แห้งได้บุญตลอดทุกลมหายใจ วันหนึ่ง24 ชั่วโมงมีสติรู้สึกตัวตลอดแห้งได้บุญเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ปล่อยว่างเห็นความบ่เที่ยงของสังขารได้ยินคนนั้นคนนี้เจ็บไข้ได้ป่วยคนนั้นไม่สบาย เราก็ยังพิจารณา นะว่าไม่เที่ยงนะไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยง พ่อเอี่ยมก็ออกมาจากโรงพยาบาลพ่อเอี่ยมแต่มือยังยกบ่ได้อยู่ย่างไปบิณฑบาตเมื่อเช้าก็ยังเบี่ยงนั่น นะสิได้ไปเยี่ยมเราจะงอยดอกไปให้กำลังใจ นั่นก็คือความไม่เที่ยงของสังขาร แต่กำลังใจนี่สำคัญ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยขัดคนบ่มีธรรมนี่น้อยใจเด้แม่บ่ว่าผู้ใด สำคัญ นั่นแหละกำลังใจคือต้องมีธรรม มีสติมีปัญญาเห็นความบ่เที่ยงของสังขาร ขันปลงว่างได้กำลังใจสิดีมากเลย สิบ่ได้เนี่ยทำใจไผสิมาเบิ่งบ่มาเบิ่งบ่ได้อ่อนซ้อนเพราะหยังเพราะมันมีธรรม มันปลงมันว่างได้มันสิบ่ได้ไปสนใจผู้ใดนะ แต่นั้นพวกเราจะต้องมีกำลังใจให้เยี่ยมก่อนที่จะจากตรงนี้ไป ให้ยิ้มสบายปลงว่างได้มันมีอีหยังแบบสำจิตที่เฮามันว่างได้นะ ขอโมทนาสาธุได้บุญได้หลายมีความสุขความเจริญบุญคุ้มรักษา คุ้มครองเตรียมน้ำกว่าเด้อแค่นี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทัตถัง เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุ ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยัตถะ ยัตถุปะปัชชะติ ติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวะตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต หันธัมมยัง ตังคณิกปัจจเว อนาปาทัง ปนามะเส ปฏิสังขายโยนิโส ปิณฑปาตัง ปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวะทวายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันอันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันทนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสะกายสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายา เพื่อความเป็นไปของอัตภา วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรหมจริยานุคหายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานัญจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นะวัญจะเวทนังนะอุปเทสามิ และไม่ทำเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัจจตาจะปาสุวิหารโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยสุขด้วยจะมีแก่เราดังนี้